ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผมวันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องค่าพลัง ว่าทำไมถึงไม่ควรเชื่อไอตัวของค่าพลังตรงนี้เยอะนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย หลาย ๆ คลิปนะครับที่ผมพาลงดันแล้วก็ทำให้ดูว่าพลังขั้นต่ำที่ลงได้มันเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วเนาะว่าคือไอ้ค่าพลังตรงนี้มันอาจจะแสดงถึงค่าพลังโดยรวมขั้นต่ำเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาคุณจะลงดันได้หรือว่าคุณจะลงดันไม่ได้อ่ะมันอยู่ที่ stat ข้างในด้วยซ้ำถามว่าทำไมมันถึงเชื่อมากไม่ได้นะครับ คือประเด็นก็คือเวลาคุณเปิดหน้า stat เข้ามาตรงนี้เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า พี วี พี และ พี วี อี สองค่านี้แตกต่างกันมากนะครับ ผมบอกตรงๆว่าอะไรก็ตามที่เป็นเอฟเฟกที่เพิ่มเกี่ยวกับ พี วี พี เนี่ยจะค่อนข้างให้ status สูงมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูที่ตัวของ Effector บวกแปด สองชิ้นแล้วกันนะครับ ชิ้นนี้นะครับผมจะติด พี วี อี นะครับ ส่วนชิ้นนี้จะติด พี วี พี นะครับ ในกรณีที่คุณถอด Effector เขียวนะผมพลังหายไป แปดพัน นะครับ อ่ะ ใส่มาก็คือ แปดพัน เนาะ สมมติว่าคุณถอดขาวนะครับ พลังเนี่ยจะหายไปแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย นี่คือข้อสังเกตนะครับ คุณเห็นไหมว่าการที่คุณใส่ stat ที่เพิ่ม พี วี พี มันให้ค่าพลังสูงมากเนาะ เพราะว่าเกมนี้มันคำนวณว่า ถ้าเกิดว่าคุณเอา stat ไปสู้กับคน มันจะเก่ง นึกออกไหมมันไม่ได้มีแบบจุดคำนวณว่าอ่าเราเอาไปสู้กับมอนเท่าไหร่ เราเอาไปสู้กับคนเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าพลังตรงนี้มันคือค่าพลังที่ต้องบอกว่ามันเอาไว้ตีกับคน ต้องพูดอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อร้อยทั้งร้อยคุณเชื่อค่าพลังตัวเองเลยเนี่ย ไม่มีทางลงดันได้แบบปกติแน่นอน นะครับ ทีเนี้ยเวลาคุณจะลงดันคุณจะต้องดูอะไรนะครับผมมันจะย้ำเสมอนะครับผมนั่นคือค่าแม่น ถามว่าทำไมค่าแม่นถึงมีผล ค่าแม่นเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แม่นพอ มันตีไม่โดนนะครับเกมนี้มันจะมีค่าหลบอยู่สองค่านั่นก็คือตัวของ def rate และค่า evasion นะครับแล้วก็จะมีค่าป้องกันอ่าซึ่งค่าป้องกันเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณตีโดนก่อนแล้วมันจะไปหักลบค่าป้องกันส่วนค่าหลบเนี่ยมันคือตรงตัวเลยถ้าติด def rate นะครับนั่นก็คือจะเป็นการติดบล็อกเท่ากับไม่โดน damage แต่คิดว่าตีโดนเท่านั้นเองนะครับส่วน evasion เนี่ยเท่ากับไม่โดน damage ครับมันจะเป็น miss อ่าซึ่งด้วยความที่พอมันมีทั้งสองระบบตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ตัวของคุณจะเป็นจะต้องพึ่งค่าแม่นที่สูงมากครับซึ่งปกติแล้วค่าแม่นเองก็มีสองค่านั่นก็จะเป็นตัวของ attack rate กับตัวของ accuracy ตัวของ accuracy เนี่ยนะครับจะหาได้เฉพาะบางอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพปืนกับธนู เพราะนั้นไอ้ค่า accu เนี่ยจะไม่ค่อยสนกันมากเท่าไหร่สิ่งหนึ่งที่เราจะสนกันคือตัวของค่า attack rate นะครับคุณจะสังเกตได้ว่าเวลาที่แอดตีมอนไม่ว่าจะเป็นโขดเขียวไม่ว่าจะเป็นตัวของเทปัสอะไรก็ตามมันไม่บล็อกและ miss เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเหตุผลนั้นก็คือตัวของ attack rate ของแอดเนี่ยใกล้เคียง หมื่น นะครับเคยพูดกันไปแล้วว่าด้าน ultimate เนี่ยนะครับที่จะเข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับมันจะใช้ค่าพลังอยู่ที่ attack rate หมื่น นะครับถ้าเกิดว่าคุณใกล้เคียง หมื่น แล้วมันจะไม่บล็อกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้อาวุธอะไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถดัน stack ตรงนั้นไปจนถึง หมื่น ได้นะครับหรือคำว่าใกล้เคียงได้คุณจะถือวุธ stick ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร นึกออกใช่ไหมนะครับแล้วทีนี้ อะไรล่ะที่ทำให้ยืนได้นะผมลงขวดขาวให้ดูหลายรอบแล้วคุณจะเห็นว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่ยืนขวดขาวได้ระดับหนึ่งไม่ได้ตายเร็วเกินไปเหตุผลนั้นก็คือค่าหลบเหมือนเดิมนะครับค่า def rate นะครับผม มันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบ เราอะยืนได้ค่าพลังป้องกันเนี่ยนะครับยิ่ง late game ยิ่งไม่ค่อยส่งผลเยอะเพราะว่าตัวของบอสตีแรงมากนะครับประเด็นก็คือเกมนี้ตัวของค่าพลังป้องกันทำงานอ่อนจนเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้ตัวละครเกราะหนักเนี่ยรับ damage หนักไม่ค่อยได้ครับยกเว้น Force Shield ที่สามารถทำตัวของค่าบล็อกได้ เหมือนกันนะครับเพราะนั้น Force Shield มันเลยเอาอยู่อยู่พอสมควรนะครับแต่มันต้องแบบพึ่งของเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วง late game เนี่ย Blader ถือถือว่าเป็นตัวที่ทำค่าบล็อกได้ง่ายที่สุดในบรรดาทุกอาชีพแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าค่าบล็อกของคุณใกล้เคียง สิบสองเค หรือหรือหรือ หมื่นสองพัน เมื่อไหร่ตรงนี้มันเริ่มง่ายขึ้นยิ่งถ้าเกิดว่าคุณสามารถแบบดันได้ไปจนถึง สิบหกเค อย่างเงี้ยหรือว่า หมื่นหกพัน เนี่ยผมบอกเลยว่าแทบจะตีไม่โดนแล้วครับประมาณนั้นเลยซึ่งแน่นอนครับมันมีบอสบางตัวอย่างเช่นขวดเขียวที่ผมไปลงให้ดูแล้วผมมักจะบอกว่าไอ้ขวดเขียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสู้กับมันนานมันจะ buff ตัวเองซึ่งมันจะตีไม่ค่อยมิดหลายๆคนมักจะมองข้ามสิ่งที่เรียกว่าค่าแม่นและค่าบล็อกไปเยอะมากคุณคิดอะไรไม่ออกคุณอาจจะ damage กันอย่างเดียวนะครับกลายเป็นว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าคุณยืนไม่ได้คุณเสีย battle mode ฟรีคุณเสียเกรดฟรีคุณเสียทุกอย่างฟรีไปหมดกลายเป็นว่ามันลงดันไม่ได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์นะครับคุณน่าจะเห็นเยอะแล้วว่าเออมีแบบคนลงไม่ได้พลังมากกว่าแอดเนี่ยก็ลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเตือนทุกคนอีกทีเลยว่าอย่าไปดูที่ค่าพลังตรงนี้เยอะนะครับ คุณไปดูข้างในของคุณซิว่ามันพอแล้วหรือยัง หลาย ๆ อย่างครับที่ไม่ได้ติด พี วี พี แต่มันต้องใช้กับคนนะครับ อย่างเช่น Ignore Resist Amp นะครับผม Boss Monster ไม่มี amp สิ่งที่มันมีปฏิเสธก็คือตัวของ Resist Rate นะครับผม แล้วก็ปฏิเสธเจาะเกราะ นี่คือความสามารถของบอส บอสจะมีอยู่ประมาณเท่านี้ มันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Resist Amp อ่า แต่ทีนี้ทำไมวะพี่ทำไมผมใช้บาง skill ที่มันลดอ่าลดค่า Resist Amp ทำไมมันแรงขึ้นนะครับผมเคยอธิบายไปแล้วในสถานะของเกมนี้ อ่ะ mobile ไม่เหมือน พี ซี จำไว้เลยนะ mobile ไม่เหมือน พี ซี สถานะของ mobile เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสถานะ debuff เมื่อไหร่ อย่างเช่น สมมติว่าคุณฟาท่านไปปุ๊บ แล้ว resist amp ของอีกฝั่งหายไป สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือสมมุตินะ ถ้ามันเป็น debuff มันจะกลายเป็นค่าติดลบอยู่ในตัวละครนึกออกไหมต่อให้คุณไม่มีค่านั้นตั้งแต่แรก แต่มันจะกลายไปเป็นค่าติดลบอยู่ในตัวละคร และมันจะทำให้แรงขึ้น ซึ่งผม test มาให้ทุกคนดูแล้วนะครับ test ไว้นานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับค่า buff และค่า debuff เพราะฉะนั้นบางค่าครับมันไม่ได้ใช้เลยสำหรับตัวของ monster นะไม่ว่าจะเป็น resist amp จะเป็น resist critical damage อะไรพวกเนี้ยไม่ว่าคุณจะใส่ ignore พวกนั้นมามากเท่าไหร่ ไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage ทั้งสิ้นนะครับอ่าถามว่ามันคืออะไรล่ะ อ่ะมันคือไอเทมของขนเงินครับ ขนเงินเนี่ยมันให้ค่า ignore resist skill amp ignore resist critical damage ตราบใดก็ตามถ้าคุณไม่ได้เอาไปลง war damage ไม่เพิ่มนะครับ คุณใส่ขนดำกับขนเงินไม่ได้เพิ่ม damage คุณใส่ขนเงินไปมันก็ไม่ได้แรงขึ้นนะครับตราบใดก็ตามที่มันยังไม่ได้เป็น stack ติดลบไม่มีทางแรงขึ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขนเงินเนี่ยนะครับ ใครที่จะเล่น พี วี อี จริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ที่จะเล่น พี วี พี เลยเนี่ยนะครับ ขนเงินผมไม่เชียร์ใส่ทุกกรณีไปใส่ขนดำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นอยู่บ้าง ตีกับคนอยู่บ้างไปประลองบ้างไป พี วี พี บ้างโอเคครับขนเงินเป็นตัวเลือกที่ดี ในกรณีที่คุณยืนไหวแล้ว อย่างเช่นค่าหลบคุณถึงแล้วเนี่ยขนเงินเองก็ให้ตัวของ def rate เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ขนเงินไปได้เหมือนกันอ่ะทีนี้ขนดำล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เล่น พี วี อี อย่างเดียวเนี่ย ผมก็เชียร์ว่าใส่ขนดำไปเถอะ มันมีตัวของค่าหลบและ Final Damage มันมีทุกอย่างที่มันสามารถกันบอสได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของยกเลิกค่าปฏิเสธ Damage Reduce อ่ะมี Damage Reduction ให้นะครับ เพราะว่าบอสเองก็ตีเป็นเลขเหลืองนะครับ Damage Reduction เนี่ยมันเป็น stack ที่แปลกนิดนึง ถ้าเกิดว่า มีตีติด cri ขึ้นมา reduce ไม่ทำงานนะครับเกมนี้นะครับปฏิเสธเจาะเกราะมีนะปฏิเสธ accru มีอะไรอย่างเงี้ยมี final damage decrease ที่เป็นค่าป้องกันหักลบ damage มาให้ นะครับ อันนี้ถือว่าดีเหมือนกันสำหรับคนที่จะเล่น พี วี อี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปตีคนเมื่อไหร่มันไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย stat หลาย ๆ อย่างครับคุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เอ่อกลายเป็นว่าคุณใช้ค่า stat ได้ไม่คุ้มค่าครับ พวก Final Damage เนี่ยถ้าเป็น Increase เนี่ยนะครับมันสามารถใช้ได้ทุกที่และดีมาก ๆ อยู่แล้ว เพราะ Increase มันเป็นการเพิ่ม damage แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Decrease เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าหลบคุณพอ Decrease ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาเตือนกันเอาไว้แหละ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนบอกว่าเออทำไมเขาลงไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณดูหรือเปล่านะไอ้ท้ายคลิปตรงนั้นน่ะนะครับจริง ๆ ก็ทำไว้ให้ตลอดนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ ฝากตุนมากับพอยของเราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะผมฝาก UgPhone ของเราด้วยแล้วกันนะครับ ใครงงสงสัยตรงไหนอีกก็คอมเมนต์ลงมาถามแล้วกัน พยายามดูคลิปไปจบกันด้วยนะ เพราะว่าแอดเนี่ยไม่รู้จะใส่อะไรตอนไหนนะบางทีอ่ะบางทีมันทำคลิปไปทำคลิปมาแม่งอยากจะพูดก็พูดนะครับผมโอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน